ผู้ว่ามอบประกาศเกียรติคุณให้กับเด็กนักเรียนทำความดีเก็บกระเป๋าเงินชาวต่างชาติส่งคืน วันที่ ยี่สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายพุทธิพงศ์ศิริมาศ ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงราย เป็นประธานในการมอบประกาศเกียรติคุณให้กับนายชวกรพันธุศิลป์และนายอัครพลจำรัส นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม โรงเรียนเทศบาลหกนครเชียงราย สังกัดเทศบาลนครเชียงราย บริเวณด้านหน้าเสาธงในช่วงของการเข้าแถวของนักเรียนเคารพธงชาติ เพื่อเป็นการเชิดชูเกียรติและคุณงามความดีของนักเรียนทั้งสองคน โดยมีนายวันชัยจงสุธานามณีนายกเทศมนตรีนครเชียงราย รวมทั้งคณะผู้บริหารสถานศึกษา โรงเรียนในสังกัดเทศบาลนครเชียงรายทั้ง แปด แห่ง ร่วมเป็นสักขีพยานในการมอบใบประกาศเกียรติคุณครั้งนี้ โดยการมอบใบประกาศเกียรติคุณเนื่องจากนักเรียนทั้งสองคนได้เก็บกระเป๋าเงินของนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติได้ และติดตามนำส่งคืน จนเป็นที่ชื่นชมในโลกออนไลน์ และทางนักท่องเที่ยวได้ขอบคุณผ่านทางเทศบาลนครเชียงราย และโรงเรียนเทศบาลหกนครเชียงราย ในการทำความดีของเด็กนักเรียนดังกล่าว ก้าวไกรนิวส์รายงาน